อ่าสวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับจิ บน Jee Channel วันนี้คุยภาษาใต้นะครับภาษาใต้ภาษาท้องถิ่นนะครับนครศรีธรรมราชบ้านผมเอง นะครับวันนี้ก็ หลังจากวันที่สองธันวาคมหกสามจากการที่เกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่เมืองนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้ก็เป็น เขตตำบลนาเคียนนะครับมาดูสวนยางของ ชาวบ้านนะครับหลังจากที่น้ำท่วม นะครับน้ำท่วมน้ำขัง นะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบนะครับก็ วันที่สิบมาแล้วก็มาดูร่องรอยนะครับพื้นดินนะครับยัง ยังเห็นว่ามีรอยชุ่มชื้นนะครับของน้ำอยู่ และก็สิ่งที่พบนะครับชาวสวนยาง ได้รับผลกระทบก็คือ อ่านะครับใบยางร่วงนะครับใบยางร่วงนะครับ อ่าภาษาใต้เขาเรียกว่า อ่าใบยางเสาะน้ำนะครับก็คือ อ่าน้ำมันจะเสาะเข้าไปนะครับอ่าในต้นยางน่าจะมากเกินไปนะครับประมาณนี้ และก็ทำให้ใบนะครับร่วง ดูครับ อ่า ใบยางร่วงเยอะนะครับดู อ่านะครับหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับแต่วันนี้มาดูกัน อ่าแค่สวนเดียวนะครับสวนหลังบ้านนะ อ่ะนะครับก็ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ทำให้ น้ำยางนะครับอ่าของชาวสวนยางก็จะ ไม่ค่อยออกนะครับไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับนี่คือผลกระทบจากน้ำท่วม อ่าปีหกสามที่ผ่านมานะให้ดูกัน อ่าใบยางล้นเต็มเลยครับพี่น้อง อ่าจริงๆแล้วนะครับช่วงยางผลัดใบนะครับช่วงยางผลัดใบที่รู้จักกันดีนะครับยางผลัดใบก็อ่าต้นยางก็จะ มีใบร่วงลงนะครับบนพื้น แต่นั้นเป็นเรื่องปกติของฤดูยางผลัดใบ แต่ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของ เหตุน้ำท่วมนะครับอุทกภัย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นการผลัดใบแบบปกตินะครับเรียกว่า ใบร่วงนะครับใบร่วง อ่าดูนะครับอืม อ่าช่วงนี้ครับช่วงนี้แหละอ่าที่นิ้วอ่าบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ ใบจะร่วงนะครับใบจะร่วงนะครับ โอเคเดินกัน ดู นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นสวนยางที่มีต้นมังคุดอยู่ด้วย นะครับใบ ไอเห็นเลยนะครับ ตอนนี้วันที่สิบแดดออก ป่ามาให้ดูกันนะครับสำหรับพื้นที่อื่นนะครับถ้าหากว่า คนใต้ด้วยกันนะครับเข้ามาดูนะครับก็ ส่วนยางบานทันนะครับหรือบริเวณใกล้เคียงที่ท่านเห็น นะครับเป็นอย่างไรมีผลกระทบอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะครับ แค่บางส่วนนะครับ อ่าดู โอเคครับดู อ่าดูโคนยางนะครับก็ อ่านะครับ อ่าดูแล้วก็อ่าโคนยางก็มี ลักษณะนะครับเฮ้ ปกติไปนะครับ จาก โคนยางชุ่มชื้นนะครับก็กลายเป็น แบบเหมือนโคนมันจะ แห้งๆนะครับแฉะน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าดู นี่คือพื้นที่ของชาวสวนนะครับ บางสวนเท่านั้นที่เอามาให้ดูกันนะครับ โอเคครับแถวอื่นเป็นยังไงแถวอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับก็ ควักยังไงก็ควักเป็นกำลังใจให้ ชาวใต้นะครับชาวสวนยางนะครับ ขอบคุณมากครับ